แทบช็อกครับ เอาสี่นะครับ จุดเกิดเหตุ
พูดเองพูดสิ
พลาดได้จังไดครับ
พูดสิครับพูดสิ
รถผู้ใดครับนี่
พูดสิเนี่ย
เข้าไม่ได้เลย ไม่มันไม่ตรงเหมือนรถเรา รถเรานี่มันเต็มจริง รถที่เขียวจอดไฟเห็นเขียวในตำนาน ที่เขียวนี่
ถึงเลยครับ
ตำนาน เมื่อกี้เราเที่ยคันนี้ได้ไปสาวหน่อยเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับมาหอดจอดถึง บ้านเกิดเมืองนอนบ้านปางไส้แฮบ้านแพไส้บือพ่อการบ่นี่
แม่น
อันนี้เป็นเฮือนกกเฮือนเข้าบ่พ่อ
แม่น
เฮือน พ่อแม่
เงินพ่อเงินแม่ ของการใช้
อ๋อบัดนี้เพิ่นจังออกไปอยู่สวน
อันนี้ให้ร้าน
อืม
อยู่นี่เพิ่นก็ออกไปอยู่สวน
อืม
นี่ครับพี่น้องครับมาเบิ่งบ้าน บ้านแท้ๆอยู่พุ่นกับบ้านแท้เด้ออยู่ได้
เอาแท้ๆเอา บ้านในบ้านเนาะ เมื่อกี้อยู่สวน ออกไปบ้านสวนนะครับ มาเห็นหอดมองหอดบอน
พยายามฟังนานมากเขาเรียกพ่อการว่าหมอลำ
ก็หมอลำเพิ่นเป็นหมอลำเนาะเอา นี่ครับก็
นี่พยายามฟังนานมาก
คันแรกของพ่อเพิ่น นี่ มิตซูเขียว มาหอด เพิ่นแล้ว เอาคลิปนี้นะครับ พอกันว่ามื้อนี้นอนบ้านก่อนนอนบ้านก่อน นอนบ้าน มื้ออื่นจังสิ เข้าไป โรงเรียนนะครับ ไปโรงเรียนตอนเช้าๆหม่องจัดงาน เอาเลี้ยวเข้าหันได้บ่พ่อซ้ายออกหาหมาเลี้ยวเข้าหันเฮือนเชียง แหมเอาอีเขียวเข้าหันกันตัวนี้ อ๋อมุดไปหันได้อยู่แม่นบ่
เดี๋ยวเราเอาปิกนิกไปด้วย
โอ้มาฮอดแล้ว ว่าเพิ่นว่ามา เนี่ย กว้างขวาง อาบน้ำอาบท่า เกาะติด เกาะติดเกาะติดนะครับ เอา โอ้ ลึกไปตั้งหลัง ผู้โชคดีดวงดีเอาว่ากันไปครับอันนี้9449รถขั้นดำของพ่อกานต์ชัยเนี่ย954บ่
รถหลังเด้อ
การชัยอยู่ในบ้านครับ
ลืมโทรศัพท์วะ
เออแม่นเราถือมาอยู่ตัว
แม่นอยู่บ่ไฟถือ
พ่อการ ถามเรา พ่อการเพิ่นมาโทรศัพท์ บ้านเฮาจักหลังคาเรือนครับนี่
หนูบ่รู้ค่ะ
บ่เอาบ่ได้อยู่บ้านนี้บ่
บ้านเฮามี จักหลังคา
ปัดโทบ้านนี้320อ๋อนี่เฮือนเราอยู่ใกล้ๆวัด ครับ สาวน้อยมาเล่นอยู่เนี่ย ปีใด
เดี๋ยวมื้อเช้าสิพามาเบิ่งสถานที่
วัดนี่นะวัดนี่นะ
แม่นครับ
69
69สาวน้อยสิมาเล่นนี่ล่ะ เดี๋ยวมื้อเช้าสิพามาเบิ่ง
เอา
แล้วก็ไปเบิ่งอหย่างในโรงเรียนที่เขาสิมาเล่นมื้ออื่น
ลำเพิ่นโชว์อยู่โรงเรียนมื้ออื่น แต่วัดขางพ่อบ้านพ่อการนี่
ปี69
สาวน้อยสิมา69
อีหล่าสิมา
มืดก็เบิ่งตามมืดนี่เนาะ โอ้วัด ติดหน้าบ้านเราตอน วัดนี่ครับนี่ทางเข้าวัด300กว่าหลังคาเรือน เอา จบเจือ ฮอด แล้ว มื้ออื่น เช้าแต่เช้าน่าจะไปตลาดกันเพราะเห็น ผู้จัดการมาเดียวมันโทรหาพ่อ การแล้วล่ะ นะครับเพิ่นจะมาถึงตอนเช้า นะครับ เป็นหยังโซอัน200นั่นบ่มาไล่200บ่ ผู้โชคดีดวงดีก็ว่ากันไป
200นี่สิเบิ่งสิเอามาเฮ็ดมาไล่ให้เอ้ยสิเอาให้นี่กับไอ้อหย่างนะ กับขิมคนละร้อยพอละ น้องขิม
ใส่ละกันใส่
น้องขิมน้องขิมดีกว่า
เอาบัตรมาให้ยังงามแดงสิไปเบิ่งมาล่ามมือ
อืม แม่ ยายถามบัตรบ่
เออแล้วอยากไปเบิ่งมาล่ามมือเอิญ
เออเดี๋ยวพ่อการแล้วมีบัตรให้อยู่ แม่จะไปเบิ่งหมอลำมื้ออื่นเนาะ
โอ้ย
เอายายตรงข้ามบ้านเพิ่นขอบัตรพ่อกานต์ชัยสิไป เบิ่งหมอลำมื้ออื่น ฮอดบ้านเพิ่นแล้ว นี่เลยครับ ฮอดอยู่บ้านพอเราก็สินอนในรถคือเก่า เพิ่น เอา มารีวิว เพิ่นนอนก็สินอนกับรถคือเก่าใช้ชีวิต ติดรถล่ะ สวนบ้านสวน เดือนสิงหา ได้ฤกษ์งามยามดี ยกเสา เอกเสาโท ส่วนคันดำนี่ จอด นะครับจอด นี่คันนี้เพิ่นเคยพาอีหลาไปเที่ยวทะเลเด้นี่ พาอีหลาไปทะเลเทื่อแรกนี่ นะครับ มาเห็นคัน เคยพาอีหลาไปเที่ยวทะเลเด้นี่ เอาครับ มาฮอดบ้านพ่อกานต์นะครับคลิปนี้พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ มาฮอดเฮือนซั่นเป็นเฮือน กกเฮือนเข้าว่าซั่นเฮือน แม่ พ่อกานต์ก่อนที่เพิ่นสิไปอยู่สวนนะครับ แม่นหยังล่ะทางพุ่น รถไหลบ่ เอา นะครับ เดี๋ยวหาหม้องหลับหม้องนอนก่อนคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับ มื้ออื่นก็สิได้ เก็บบรรยากาศพี่น้องเบิ่งแต่เช้านะครับสถานที่ วัด โรงเรียนที่แสดงนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ